แม่
ทำไม
วันเนี้ยอยากกินอะไรแซ่บๆ อ่ะ
แล้วจะกินอะไรล่ะแซ่บๆ อ่ะ
ก็มันแซ่บๆ นัวๆ
พวกยำ พวกอะไรงั้นน่ะ
เย็นนี้เราจะมีอันนี้กันแม่
ไง กุ้งนิดๆ หน่อยๆ
กุ้ง
ได้เลย
ไอ้ฝ้ายมันอยู่ปะ
ยำเห็ด เห็ดมันมีอยู่
ยำเห็ด
เออ
ผมก็จะเอาหมูสับด้วยอะ ไม่เอาเห็ดอย่างเดียวใครจะไปกินได้ล่ะ
เออ ก็ใส่ด้วยนั่นแหละ
หมูสับด้วยนะ
ยำเห็ดใส่หมูสับ
โอเค
ได้เลย เดี๋ยวแม่จัดให้ ซอยหอมใหญ่ หั่นมะเขือเทศ ซอยพริกแก้ว ซอยต้นหอมผักชี รวนหมู ใส่น้ำนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว รวนหมูสุกแล้ว ตักขึ้นพักไว้ ใส่น้ำ น้ำเดือดแล้ว เอาเห็ดลงไปใส่ ลวกแล้วตักขึ้นเลย ดี น้ำตาล น้ำปลา มะนาว พริกแก้ว หมูบด เห็ด น้ำที่เราเตรียมไว้ หอมใหญ่ มะเขือเทศ หอมผักชี
คุณแม่ครับ ไหนยำหนูอะ
เสร็จพอดีเลย
โอ้โห ไหน ดูนะครับ นี่ อันนี้ยำอะไรแม่
ยำเห็ด
โอ้โห มีลูกโดดซะด้วย อื้อหือ มา พอดีเลยเย็นเนี่ยหนูอะ
แอมแอม
กับแกล้ม
เออ จัดไป
เดี๋ยวหนูไปซื้อมา
เออ